สวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับ ก็ได้มาทำคลิปแล้วนะ เพราะว่าหลังจากผมเนี่ยมีธุระนิดหน่อยนะครับ เลยไม่ได้อัดคลิปต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะที่ต้องรอ ชมคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดในคลิปนี้อธิบายให้ละเอียดเท่าที่จะละเอียดนะครับ ก็คือผมเนี่ยจะมาบอกครับวิธีการดักขายยังไงให้ออกให้ไวนะครับอันนี้คือผมไม่เคยที่จะบอกใครมาก่อนนะครับอันนี้ก็คือ แบบว่าตั้งใจนะครับอยากมาแชร์ ต่อไปนะครับ ถ้ามันเป็นความรู้ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่ะ ก่อนที่เราเนี่ยจะมาดักขายนักเตะครับ เราเนี่ยเข้ามา Google นะครับ หรือว่า Google Chrome ก็ได้นะครับ2อย่างนะ แล้วเราพิมพ์ไปว่า FIFA Render หรือจะเป็นอีกเว็บหนึ่งก็จะเป็นFIFA Price นะครับFIFA Price ตัวนี้ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆเนี่ยผมจะใช้FIFA Render นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์แรกนะ กดเข้าไปเสร็จพอเรามาหน้านี้นะครับแล้วเราคำว่าlatest program นะครับ ให้กดคำว่า sell all นะครับ โฆษณาอะไรก็กดไปเลยครับ กดกากบาทนะ หลังจากที่เราเข้ามาในโปรแกรมแล้ว เราก็เลือกว่านักเตะที่เราอยากจะดักขายเนี่ย อยู่โปรแกรมอะไร เช่นUltimate TOTY หรือว่าจะเป็นไอคอนตำนาน ที่ดักกันก็พวกมีคาฟู มัสเทอุสอะไรพวกนี้นะครับอ่ะผมขอยกตัวอย่างเช่นTY แล้วกันนะสักตัวหนึ่งนะครับTY อย่างเช่น โอตามินดี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมหาให้ตัวอย่างนะครับ กดลูกศรชี้ไปทางขวานะ แล้วเราก็หาโอตามินดี้นะครับ เมื่อเราเจอนักเตะที่เราเนี่ยอยากจะแบบว่า ขายนะครับ เราก็กดเข้าไปนักเตะตัวนั้นนะครับ คือก่อนที่เราจะดักขายเนี่ย เราต้องมาเช็คในโปรแกรมนี้ก่อนนะ มันไม่ใช่แบบว่าเราเข้าไปแล้วก็จะมากดจิ้มจิ้มดูเวลา ขั้นตอนแรกเนี่ยมันมีวิธีนะครับในการที่จะดักขายออกนะ พอเรามา หน้านักเตะที่เราอยากจะขายแล้วนะ ให้เราเลื่อนลงมานะครับเลื่อนตามนิ้วผมเลยนี่ เลื่อนมาสิก็จะเจอคำว่า นี่เลยนะครับ in 20m นะครับ แล้วก็จะเป็นวินาทีในการนับถอยหลัง ก็คือมันจะเพิ่ม เหมือนราคาจะตกแล้วก็เพิ่มอ่ะแล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับ แต่ตอนเนี้ย ตลาดเนี่ยราคาตกนะครับมันก็จะลงนะครับ ตามนี้เลย มันก็จะลงไปที่ 1M 1M นิดหน่อยนิดหน่อยก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ at 2 นะครับ 2:20 นะ แล้วก็14 นะครับ PM นะครับ ส่วนของตรงนี้คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันเป็น นาฬิกานะครับ นาฬิกาของนักเตะโปรแกรมตัวเนี้ยโอตาเมนดี้เนี่ยที่มันจะรีก็คือในที่นี้คือรีเลขคู่ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเลข 2 4 6 8 10 12 14 อะไรพวกเนี้ยไปหาใน Google ได้นะครับ พิมพ์คำว่าเลขคู่มีเลขอะไรบ้างนะ2ก็คือเลขคู่นะเราต้อง ก่อนที่เราจะไปดักเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่านักเตะตัวเนี้ยที่เราจะดักเนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ เมื่อเราได้เลข แล้วผลปรากฏว่าโอตาเมนดี้เนี่ยมันเลขคู่ แล้ว 20เนี่ยคืออะไร 20 ก็คือนาทีนะครับ เราต้องมากดเนี่ยเลขคู่ก็คือตอนเนี้ย เป็นเวลาบ่าย 2 14 ก็คือ เลขคู่นะครับเราก็ต้องมากด ตอนเลขคู่เนี่ย ในนาทีที่ 20 ก็คือบ่าย 2 หรือว่า 14 นาฬิกาเนี่ย 20 นาทีนะครับ กับอีก 14 วินาทีนะครับ 14 หลังสุดท้ายเนี่ยก็คือวินะครับ มันเรียกว่าวินาทีนะครับ ในการที่จะมาดักขายนะครับสมมุติว่าโอตาเมนดี้นะ เมื่อเราได้แล้วเราอย่างที่ผมบอกนะ ให้จำตรงที่ว่า 2 แล้วก็นาทีเอาไว้ แล้วก็เลข วินะครับ วิตรงท้ายๆเนี่ย ให้จำเอาไว้อย่างตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อเรา ได้โอตาเมนดี้แล้วรู้เวลาแล้วก็คือเราก็ต้องจำเอาไว้ด้วยนะ หรือว่าใครจะแคปก็แคปได้นะเผื่อลืมนะ ก็คือรีคู่ 20 นาที 14 วิ แล้วเราเนี่ยเข้าไปที่แอป Only Clock นะครับ ถ้าใครมีก็ดาวน์โหลดนะ ผมก็ได้สอนเอาไว้แล้วนะครับว่า โหลดมาแล้วเนี่ยทำยังไงบ้าง แล้วก็กด pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวเลขมันก็จะขึ้นแล้วก็ เข้าเกมนะครับ FIFA Mobile นะครับ เมื่อเราเข้าเสร็จนะครับ เราก็จำเอาไว้เสมอนะครับว่า ตัวที่เราจะดักเนี่ยชื่อตัวว่าอะไรนะครับ เช่น อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็คือโอตาเมนดี้นะครับโอตาเมนดี้เนี่ยก็จำเอาไว้แล้วว่ามันรีเลขคู่นะครับ นาที 20 กับอีก 14 วินาทีนะครับ เราก็จะมากดตรงคำสั่งหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ขายก็สามารถขายได้นะ เมื่อเรากดคำสั่งเนี่ย อันนี้คือผมขายออกนะเนี่ย แล้วก็ได้ราคาประมาณ 8M นะ ก็คือราคาตอนนี้มันปรับมันรีใหม่นะครับ ก็คือนักเตะโอ80 ถึง 110 จะราคาต่ำสุดไปเรื่อยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า limit เนี่ยมันต่ำสุดเท่าไหร่นะครับ เช่นกับโอตามินี่ผมก็ขายเรียบร้อยแล้วนะ ได้มาประมาณ 8 ล้านนะครับก็ถือว่า จากเดิม 20 ล้านนะครับ ก็ดักได้ประมาณนี้แหละแต่ยังไงก็น่าจะออกแหละ บางคนก็ไม่ต้องดักก็ได้นะครับ มันก็มี 2 ทางเลือกนะ ก็คือใครขี้เกียจดักตั้งขายไว้มันก็ออก เพราะว่า มันราคานักเตะเนี่ยเหมาะสำหรับ full team ทำทีมเก่งๆได้เลย เพราะว่าราคาเนี่ยมันซื้อได้นะ ปกติพวก 110 เนี่ย ราคา limit เนี่ยจากเดิมนะ มันอยู่ที่ 57 ล้านนะครับ หรือ 57 57M นะ แต่ตอนนี้ราคาต่ำสุดมากเลยครับ ก็คือมันปรับราคาให้ลงครับหนักเลยนะครับทีนี้เนี่ย ใครที่อยากได้โฟฟาน่าไปเล่นเก่งๆเนี่ยมาติเนสเนี่ยออกแน่นอนครับดูดิ 18M นะครับคือทำทีมได้สบายเนี่ยทีมทองเนี่ยฟูได้ยาวๆเลยดูดิ เนี่ยใครขาด แบ็คไหนแบ็คขวาแบ็คซ้ายก็จัดเตโอฮากิมี่จูด ยืนคู่โฟฟาน่าเนี่ย2ตัวนี้เก่งนะครับแนะนำเลยนะ คันโตน่าถ้าใครไม่มีก็จัดได้นะครับนี่ตัวนี้ก็เก่งหม่งคมนะครับ ราคาก็ตกทุกตัวนะตั้งแต่ OVR 80 ถึง 110 นะครับ ยกเว้นตัวนี้นะมาเลสเนี่ยราคาน่าจะพุ่งอยู่นะเพราะว่ามันออกยากนะ มันเป็นการ์ดแรครับ ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยฟูได้สบายเลยครับเนี่ยใครขาดตัวไหนเช่นฟูลิเวอร์พูลเนี่ยฟานไดยืนคู่กับซาร่าเนี่ยเอาไปทำทีมได้เลยเนี่ยสบายสบายนะเนี่ยด็อกบาร์ก็ขาดตลาดนะครับจากเดิมเนี่ย ถ้าใครได้ดู ราคาด็อกบาร์เนี่ย20 21 22 ล้านเนี่ยประมาณเนี้ยราคา999บวกนะมันก็ยังไม่ออกนะดูดิพอราคามันปรับตลาดให้ลงเนี่ยโอ้โหผลก็ปรากฏว่า ตลาดเนี่ย กระจุยกระจายครับก็คือแดงแป๊ดเลยครับดูดิเนี่ยด็อกบาร์เนี่ยขาดตลาดแล้วแป๊บเดียวนะครับเนี่ย แป๊บเดียวเองนะขาดตลาดแล้ว แต่คงไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้นหรอกผมว่ามันไม่ได้แบบว่าที่จะพุ่งนะอย่าคิดว่าราคามันตก เนี่ยแอชลีโคเนี่ยโอ้โห ผมจำได้เลยถ้าใครได้ดูคลิปกันก่อนผมเนี่ยผมตอนนั้นนะปล่อยไป 100M ไม่รู้ใครซื้อนะครับโหเป็นอะไรที่เจ็บหนักมากเลยครับถ้าใครซื้อตอน 100M เนี่ยเดี๋ยวฟูพามสบายแล้วเนี่ยซื้อ UCBO เนี่ยยืนคู่ใครก็ได้เนี่ยโอ้โหสบายเลยครับเนี่ย ยืนคู่ พวกอะไรนะ เลวานดอฟกี้นะครับเนี่ยยืนคู่กันเนี่ยโหดคันโตน่าก็ได้คันโตน่ายืนคู่ยูเซนะครับ เนี่ยโอ้โหเก่งๆนั้นเลยเนี่ย เดซายี่ก็โอ้โหเล่นดีนะครับแอชลีโคก็ใครฟูพามก็ฟูไปนะครับคือถ้าใครมีเงินเก็บดองตุนเอาไว้เนี่ย ยังไงก็หวานเจี๊ยบนะครับสายฟรีหวานแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะมันจะรี20 นาทีนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณ ไม่กี่นาทีนะครับประมาณมันก็เยอะเหลือเยอะอยู่นะ โอ้โหลองระวังผมราคาก็ตกอยู่นะถ้าไปเล่นนะครับ เนี่ยซาก้าเนี่ยใครที่ฟูอาร์เซนอลนะก็จัดซื้อเนี่ยโอ้โหชาลีบาตกยับเลยครับ เนี่ยดูดิ ราคาตกทุกตัวนะครับถึง OVR 110 นะ ก็ผลปรากฏว่าผมก็ดักขายได้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่า โทนี่โครสรูเบนดีอาร์ต เดลิก เดสเบลิซิกเดวิดเวคฮอต วาเวเด้นะครับมาติเนส คาราสปูโยนะครับแล้วก็รวมถึงกาก้านะผมก็ยังไม่ได้ดักนะยังไม่ค่อยมีเวลาจะมาดักก็อาจจะดักกาก้าให้ออกแล้วกันนะว่าราคามันก็ยังได้เยอะอยู่นะ ส่วนปูโยหรือ พวกที่ผมจะดักต่อก็น่าจะเป็นโทนี่โค้ชแหละ กับลูเวนดีอาร์น่าจะออกอยู่นะสาย full ซิตี้สาย full ทีมเรอัลมาดริดเนี่ยเหมาะเลยนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าใครจะดูเวลารีนะ ก็คือเข้าไป Google พิมพ์ว่า FIFA Price หรือว่า FIFA Render นะตามที่ผมบอกไปในต้นคลิปนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะมาดูเวลาตรง ad นะครับ ถ้าเจอเลข1หรือเลข7หรือเลขอะไรเนี่ยมันเป็นเลขคี่นะครับ ถ้าใครไม่รู้ตัวเลขเลขด้านหน้าเนี่ย ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราต้อง รู้หลักขั้นตอนของเวลามันก่อนนะก่อนที่เราจะไปรู้นาทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเริ่มรู้เวลาเลขคู่เลขคี่ก่อนนะครับ ถึงเราเนี่ยจะไปค่อยดูนาทีว่านาทีมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงวินาทีสำคัญอย่างมากนะครับในการมีแอป Only Clock ช่วยด้วยนะครับนี่วินาทีผมก็ดักขายตอนนั้นก็ได้เงินประมาณ60-70 กว่า M เลยนะครับ ช่วงแบบว่าที่ผมขยันดักอ่ะเกือบ100 M เลยนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาก็ดักได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยก็อาจจะดักบางส่วนนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดธุระงานนิดหน่อยนะครับต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะที่ลงคลิปช้าไปนะครับ สำหรับคลิป EP นี้ก็มีประมาณนี้เลยครับจะมาบอกวิธีดักขายง่ายยังไง แต่ถ้าใครเนี่ยยังทำไม่ได้ต่อก็พยายามย้อนดูคลิปบ่อยๆนะผมก็พยายามจะ อธิบายให้ละเอียดสุดแล้วนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมเนี่ย ผมฟังเนี่ยกดไลค์ครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์หน่อยนะ ฝากย้ำๆเลยนะครับ คือกดแชร์ให้หน่อยนะเพื่อให้คลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยช่วยฝากแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าไม่รู้แชร์คนที่ไม่รู้อย่างเงี้ย เขาก็จะมารู้ว่าดักขายยังไงให้ออกนะครับ ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้ครับถ้ามันเป็นประโยชน์ยังไงก็ช่วยกันหน่อยนะครับเพราะว่าดู YouTube เนี่ยผมโดนปิดกั้นนะครับทำให้มันไม่ค่อยขึ้นฟีดเท่าไหร่นะ ผมฝากด้วยนะครับคุณผู้ชมกดแชร์หน่อยนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ คลิปหน้าจะเป็นยังไงครับรอติดตามมันต่อไปนะครับสำหรับคลิป EP นี้ก็จะมา บอกวิธีการดักขายก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ EP หน้านะครับ เจอกันนะครับ EP นี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ